À, nó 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 peb pab no tuaj ntes npua. Tus no na, loj kawg li thiab, peb nyob puag pem lub zos Xas Kas no xya phav, xya phav na, xya txhiab nyiaj Thaib na. No mas no tab tom tsoo no ib pliag peb muab tus npua no thawb lawv sab tod mas.
ตัวนี้ติดตัวนี้
Xav qhov no saud tau nqa li cas? Tab tab kuv xav tias peb nqa tau cov xyoob ntawd no. Ib thaj lub tes. Tam sim no mab daum tab tom muab a has pub kom nkag tawb. Saib puas nkag, tsis nkag xyov ua cas. Tsis nkag ces kawg pam tes pam taw. Lub nkag lauj, yuav nkag lauj, nkag lawm, nkag kaw kiag xwb. Ne, hais tawm plaws thiab. Ub, yam no ces ntshe kawg pam tes pam taw xwb lauj no. Tsis kam nkag hauv li lauj npua na. Tam no ces muab hlua pav xwb lauj, hlua pav ko taw ces mam rub nkag tawb tam no. Tsis kam nkag npua no. Muab pav ko taw ces muab rub nkag tawb xwb.
ขึ้นมาบนหน่อยครับ
ทุบก็ได้
เลี่ยงแล้วกัน เลี่ยงก่อน ทุบนี่ก่อนก็ได้นะก่อน ระวังนะ ออกมาก่อน ใจเย็น ได้น้อง ถ่ายหล่อๆ เนอะ ถ่ายหล่อๆ เนอะ
ไป ไป
ยกหน้า ยกหน้า หนึ่ง ยกหน้าตัวเก่า
ระวัง เอาไปทีละขั้น ระวังขานะ ระวังโดนขากันแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุดครับเอามาต่อลงมาต่อลงมาต่อเลย ต่อน้ำเลยสิ
หมู
หนึ่ง สอง
หนึ่ง
Npua nyav tau.
พักก่อนพักก่อน หมูอีทเขาก็อีท
ใหญ่กงแม่คอไว้ตำบลเหรอ
เอาแบบนี้นะ แม่แม่แม่เขาอยากได้หมูสกัดเลย
วันหลังก็ยัดสลิงเนี่ยดึงเนี่ย ง่ายเอานี่
เอาเนาะ
ถ้ายุติต้องลดแล้วเห็นน้อยปั้น
เอาสองปุ๊บยกยกเลย
ระวังเล็บตีนเอา
แคบแคบแคบนี่แคบนะ
ไม่แข็งเนาะน้ำเนาะ ไม่วะ พวก ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วมันไปจางขึ้นได้ไหมนี่ พวกสองต้นสามเย้าเนาะ นี่หรอ
ปุ่นดีก่อน
ค่อยยกไปเดี๋ยวก่อยก็ได้ ก่อนเอาไป
ตั้งเตียงตั้งเขา ไป อยากพนวดซะอีกก็ได้เอ้า
ดับไฟเลย
มันจางยางไปแล้วแล้วพูดแล้วพูดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เอาไม้เอาไม้เอาเล็กปุ่นงัดมานี่ก็ได้เนี่ยมาชันชันคนละปุ่นตูมได้เนี่ยถ้าเพียงเป็นยังละ ทางเขานี่ต้องกำได้
ยกไปต้นตอนั่น บนมือกัน ยกไปต้นตอ
ข้างหน้าเขาเดินมาได้
Coj tuag lawm.
อันนี้
ไม่
ได้
มัดบนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าก็ได้
หลอดนี่
หลอดเลย หลอดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้าเอานี่เนี่ยเข้าโต๊ะนี่เนี่ย นี่มาดีนี่เอา เอาหนึ่งเอาเอาเอา หน่อยหนึ่งเอา
เออเดี๋ยวรถกัน
หนึ่งเอาเอาไอ้ไอ้หน่อยหน่อย
สามสิบปลาย
เรียบร้อย